จังหวัดมุกดาหาร วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร นายวีรชัย นาคมาศ มอบหมายให้นายกฤษแก้วทองหลาง หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมุกดาหาร ลงตรวจสอบพื้นที่ สถานที่ติดตั้งสะพานเบรี่ บ้านมะนาวหมู่สอง ตำบลพังแดง อำเภอดงหลวง ซึ่งจุดดังกล่าวจังหวัดมุกดาหารได้รับงบประมาณในการก่อสร้างสะพานแบบถาวร และปัจจุบันอยู่ระหว่างการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างและจัดสรรหาผู้รับจ้างของโยธาธิการและผังเมือง บริเวณดังกล่าวศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตเจ็ดนำสะพานเบลี่เพื่อเข้าทำการติดตั้งบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เนื่องจากว่าสะพานเดิมถูกน้ำพัดพาได้รับความเสียหาย ในปัจจุบันมีฝนตกติดต่อกันหลายวันทำให้ระดับน้ำในพื้นที่ไหลเชี่ยวมีสิ่งกีดขวางทำให้ส่งผลกระทบต่อสะพานเบลี่ดังกล่าว สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมุกดาหารได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลพังแดง โดยมีจ่าสิบเอกเดชาพิรุณสุนทรเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ตัวแทนองค์การบริหารส่วนตำบลพังแดง ผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่ หมู่สองบ้านมะนาวเข้าร่วมตรวจสอบในครั้งนี้ โดยมีความเห็นร่วมกันในการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝน โดยจะทำการใช้เหล็กยึดสะพานเบลี่กับตอหม้อของสะพานเดิมเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากฤดูฝนที่กำลังจะมาถึงนี้ บัณฑิตผู้ประเสริฐถ่ายภาพ พิรมเทพคำราม ทีมข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมุกดาหาร รายงานจากมุกดาหาร เมืองสำราญชายโขง